พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง คุณคือใคร สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้นะครับบทเตรียมจิตใจจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน วันนี้ได้ยกข้อความมาจาก พระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อแปดนะครับที่กล่าวเอาไว้อย่างนี้ว่า พระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ผู้ที่จะเสด็จมาและผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดตรัสว่า เราเป็นอัลฟาและโอเมกา คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกัน จากพระธรรมโยบบทที่สามสิบแปดข้อยี่สิบสองถึงข้อสี่สิบเอ็ดนะครับ พระธรรมโยบบทที่สามสิบแปดข้อยี่สิบสองถึงข้อสี่สิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เจ้าเข้าไปในคลังหิมะแล้วหรือ เจ้าเห็นคลังลูกเห็บ ซึ่งเราสงวนไว้เพื่อเวลายากลำบากเพื่อวันแห่งศึกและสงครามแล้วหรือ ทางที่จะไปสู่ที่ซึ่งความสว่างแจกจ่ายออกไปนั้นอยู่ที่ไหน ที่ซึ่งลมตะวันออกกระจายไปบนแผ่นดินโลกอยู่ที่ไหน ผู้ใดเซาะช่องให้กระแสฝนและทำทางให้ฟ้าผ่า ให้นำฝนมาบนแผ่นดินที่ไม่มีคนอยู่และบนถิ่นทุรกันดารซึ่งไม่มีมนุษย์ที่นั่น เพื่อให้แผ่นดินที่ร้างเปล่าได้อิ่มหนำและทำให้มีพืชผักงอก ฝนมีพ่อหรือ ผู้ใดทำให้เกิดหยาดน้ำค้าง น้ำแข็งมาจากครรภ์ของผู้ใด ผู้ใดให้กำเนิดแก่น้ำค้างแข็งแห่งฟ้าสวรรค์ น้ำกลายเป็นของแข็งเหมือนหินและผิวของที่ลึกก็แข็งตัว เจ้ามัดดาวลูกไก่ให้เป็นกลุ่มได้หรือ เจ้าแก้สายผูกดาวไถได้หรือ เจ้านำดาวนักษัตรออกมาตามฤดูของมันได้หรือ เจ้านำทางให้ดาวจระเข้กับลูกๆของมันได้หรือ เจ้ารู้กฎของฟ้าสวรรค์หรือ เจ้าตั้งกฎของมันบนแผ่นดินโลกได้หรือ เจ้าตะเบงเสียงไปถึงเมฆเพื่อน้ำมากมายจะลงมาคลุมเจ้าได้ไหมล่ะ เจ้าส่งสายฟ้าออกไปเพื่อให้มันไปและพูดกับเจ้าว่าพวกเราอยู่ที่นี่ได้ไหม ผู้ใดให้ปัญญาแก่เมฆ หรือให้ความเข้าใจแก่หมอก ผู้ใดจะนับเมฆด้วยปัญญาได้ ผู้ใดจะเอียงถุงน้ำของท้องฟ้าได้ เมื่อผงคลีแข็งอย่างโลหะหลอมเมื่อก้อนดินเกาะกันแน่น เจ้าล่าเหยื่อให้สิงหรือให้สิงหนุ่มที่หิวได้อิ่ม เมื่อมันหมอบอยู่ในถ้ำของมันหรือนอนคอยในที่กำบังได้หรือ ผู้ใดจัดหาเหยื่อให้กาเมื่อลูกอ่อนของมันร้องต่อพระเจ้าและเร่ร่อนไปเพราะขาดอาหาร จบพระธรรมโยบบทที่สามสิบแปดข้อยี่สิบสองถึงข้อสี่สิบเอ็ด คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ พระเจ้าได้ตรัสถึงความสลับซับซ้อนอันงดงามของเกล็ดหิมะ คริสตัลอันเปราะบางเหล่านี้มีความสวยงามในการถูกสร้างของพวกมัน และไม่มีเกล็ดหิมะสองอันใดที่มีลักษณะเหมือนกันเลย พระเจ้าทรงถามว่าพวกเขาเข้าใจหลักการทางฟิสิกส์ของหิมะหรือของลูกเห็บหรือไม่ จากนั้นพระองค์ก็ตรัสเป็นเชิงพยากรณ์ถึงวันแห่งพระเยโฮวาอันยิ่งใหญ่นั้น เมื่อพระองค์จะทรงใช้ลูกเห็บยักษ์เพื่อพิพากษามนุษยชาติที่ชั่วร้ายเหมือนที่บันทึกไว้ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบหกนะครับ และคำว่าลมตะวันออกนั้นมีความหมายขั้นพื้นฐานที่สุดก็คือหมายถึงลมทางทิศตะวันออกอาจจะเป็นได้ว่าคำถามสุดท้ายนี้ก็คือเจ้าทราบไหมว่าความสว่างถูกแยกจากทิศตะวันออกลงบนแผ่นดินโลกผ่านทางไหน คำถามสำคัญตรงนี้ก็คือพวกที่วิจารณ์โยบนั้นเข้าใจไหมล่ะว่าสภาพบรรยากาศต่างๆทำงานร่วมกันอย่างไร คำตอบนั้นชัดเจนอยู่แล้ว การถามคำถามของพระเจ้าคราวนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างแยบยล ขณะที่ก่อนหน้านี้พระองค์ทรงทำให้พวกคนที่วิจารณ์โยบตกที่นั่งลำบาก โดยแสดงให้เห็นว่า พวกเขาขาดความรู้ คราวนี้พระองค์ทรงชี้ให้เห็นความอ่อนแอต่างๆของพวกเขา อย่างเช่นพระองค์ตรัสว่า ใครเซาะช่องให้กระแสฝนและทำทางให้ฟ้าผ่า ให้นำฝนมาบนแผ่นดินที่ไม่มีคนอยู่และบนถิ่นทุรกันดารซึ่งไม่มีมนุษย์ที่นั่น เพื่อให้พื้นดินที่รกร้างและว่างเปล่าได้อิ่มเอม และกระทำให้หน่อของต้นอ่อนนั้นงอกขึ้นมา พระเจ้าทรงถามว่า ใครเป็นผู้ที่สร้างช่องเหล่านั้นสำหรับน้ำหรือพายุเหล่านั้นซึ่งนำฝนที่ให้ชีวิตมาคำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคือพระเจ้า ในลักษณะคล้ายๆกันพระเจ้าทรงถามว่า ฝนมีพ่อหรือ หรือผู้ใดได้กระทำให้เกิดหยาดน้ำค้าง น้ำแข็งมาจากครรภ์ของผู้ใด ผู้ใดให้กำเนิดแก่ปุยน้ำค้างแข็งแห่งฟ้าสวรรค์ น้ำถูกซ่อนไว้เหมือนมีหินปิดบัง และผิวมหาสมุทรแข็งตัว ด้วยสำนวนอันไพเราะยิ่งนัก พระเจ้าทรงถามว่าใครเป็นผู้สร้างความชื้นไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปของของเหลวหรือน้ำแข็งก็ตาม คำตอบนั้นก็ชัดเจนเหมือนเดิมว่าเป็นพระเจ้า นี่เป็นในในบอกอย่างชัดเจนถึงการไร้ความสามารถของพวกคนที่วิพากษ์วิจารณ์โยบนั่นเอง คราวนี้พระเจ้าทรงเปลี่ยนไปกล่าวถึงความอัศจรรย์ของหมู่ดาวต่างๆในฟ้าสวรรค์นะครับพระองค์ตรัสว่า เจ้ามัดหมู่ดาวลูกไก่ให้เป็นกลุ่มได้หรือ หรือแก้เครื่องผูกหมู่ดาวไถได้หรือ เจ้านำดาวนักษัตริย์ออกมาตามฤดูของมันได้หรือ หรือเจ้านำทางหมู่ดาวจระเข้และลูกของมันได้ไหม เจ้ารู้กฎของฟ้าสวรรค์หรือเปล่า เจ้าตั้งฟ้าสวรรค์ให้ครอบครองแผ่นดินได้หรือ นี่หมายถึงหมู่ดาวต่างๆในฟ้าสวรรค์ทั้งหมด การที่บอกว่ามัดให้เป็นกลุ่มในความหมายนี้ก็คือพันธนาการจับมันให้อยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่มของมัน หมู่ดาวลูกไก่เป็นหมู่ดาวที่ประกอบด้วยดาวเจ็ดดวงซึ่งมองเห็นได้ในซีกโลกเหนือ ประเด็นนี้ก็คือว่าผู้ใดในพวกคนที่วิจารณ์โยบนั้นสามารถจะปลดปล่อยพลังงานที่รักษาดาวเหล่านั้นให้อยู่เป็นหมู่เดียวกันได้ตลอด ส่วนดาวนักษัตรหมายถึงหมู่ดาวแห่งจักรราศีทั้งหลาย หมู่ดาวจระเข้เป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่ชี้ไปยังดาวเหนือ ประเด็นของโยบก็คือว่าพวกที่วิจารณ์โยบไม่เข้าใจในอำนาจหรือกฎต่างๆแห่งฟ้าสวรรค์อย่างแน่นอนและไม่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงระบบอะไรต่างๆบนฟ้าสวรรค์ได้เลย จากนั้นพระเจ้าทรงหันความสนใจของพระองค์ไปยังฟ้าสวรรค์ชั้นบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับพระองค์ตรัสว่าเจ้าตะเบงเสียงไปถึงเมฆได้ไหมล่ะ เมื่อน้ำมากมายจะลงมาคลุมเจ้า เจ้าใช้ฟ้าแลบออกไปเพื่อให้มันไปและพูดกับเจ้าว่าเราอยู่ที่นี่ได้ไหม เอลีฮูและเหล่าสหายของเขาไม่มีฤทธิเดชที่จะบัญชาพายุที่อยู่เบื้องบน ยิ่งฟ้าสวรรค์ที่มีดาวดวงต่างๆพวกเขายิ่งทำไม่ได้ จากนั้นพระเจ้าทรงเปลี่ยนจากอวกาศนอกโลกและฟ้าสวรรค์เบื้องบนมาอย่างจิตใจของมนุษย์โดยพระองค์ตรัสว่า ใครให้สติปัญญาภายในหรือให้ความเข้าใจแก่จิตใจ คำตอบสำหรับสองคำถามนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว พระเจ้าเท่านั้นทรงทำเช่นนั้นได้ และเอลีฮูกับพรรคพวกไม่มีความสามารถใดเลยในการทำเช่นนี้ ทรงหันคำถามต่างๆของพระองค์กลับไปที่ท้องฟ้าพระเจ้าตรัสถามว่า ใครจะนับเมฆด้วยสติปัญญาได้ หรือใครจะเอียงถุงน้ำของท้องฟ้าได้ เมื่อผงคลีแข็งอย่างโลหะหลอมเมื่อก้อนดินเกาะกันแน่นหรือ ผู้ใดสามารถนับก้อนเมฆแห่งท้องฟ้าหรือกักฝนไว้ในช่วงหน้าแล้งได้คำตอบก็คือพระเจ้าเท่านั้นที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้มนุษย์ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับจากนั้นพระเจ้าทรงหันไปกล่าวถึงอาณาจักรของสัตว์และความต้องการต่างๆของพวกมัน พระเจ้าตรัสว่าเจ้าล่าเหยื่อให้สิงโตได้หรือ หรือให้สิงโตหนุ่มที่หิวนั้นอิ่มได้ไหมล่ะ เมื่อมันหมอบอยู่ในถ้ำของมันหรือนอนคอยอยู่ในที่กำบัง ใครจัดหาเหยื่อให้กาเมื่อลูกอ่อนของมันร้องต่อพระเจ้า และระเหระหนไปเพราะขาดอาหาร เอลีฮูกับพรรคพวกสามารถจัดอาหารให้ฝูงสัตว์ป่าได้ไหม ไม่ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์นักล่าอย่างสิงโต หรือสัตว์กินซากศพอย่างอีกา คำตอบสำหรับคำถามนี้เปรียบเทียบความตรงกันข้ามระหว่างฤทธิเดชของพระเจ้า กับการไร้ความสามารถของมนุษย์อย่างเอลีฮู คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระเจ้าทรงท้าทายโยบต่อไป โดยใช้โลกธรรมชาติในการแสดงให้เห็นว่า โยบเป็นเพียงปลาเล็กในสระใหญ่เท่านั้น แล้วตอนนี้โยบคิดอะไรอยู่ โยบได้คิดหรือไม่ว่าเพราะอะไรจากบรรดาคนมากมายพระเจ้าจึงเลือกตรัสกับเขา มันก็ถูกต้องที่เขาถูกกำหนดให้อยู่ในสถานการณ์นี้โดยเขาไม่ได้เลือกแต่นี่เป็นการตรัสของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ และพระองค์ทรงตรัสกับเขาโดยตรง พระเจ้ากำลังให้ความสนใจโยบเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นความสนใจแบบที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อนเลยตั้งแต่ก่อนที่เขาจะประสบกับชะตากรรมอันเลวร้าย พระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐานของเขาแล้ว โยบเรียกร้องความยุติธรรมจากพระเจ้า โดยอ้างสิทธิ์จากความเชื่อของเขา แต่เมื่อเขาถูกถามว่าแล้วเขาคิดว่าเขาสามารถอ้างสิทธิ์ได้เพราะเหตุใด เขาก็พบว่าเขาไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถนำมาอ้างสิทธิ์ได้เลย ใครจะสามารถทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำได้ โยบกล้าสู้หน้ากับพระเจ้าหรือ เขาถูกท้าทายด้วยการงานของพระเจ้า เขาเคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนหรือไม่ ถึงแม้โยบจะเคยสร้างบ้านและเคยดูแลเมืองและประชาชนในเมืองนั้น แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำมาแล้ว งานของโยบก็หมดความสำคัญ การงานของพระเจ้าเป็นพยานถึงพระสง่าราศีของพระองค์ โยบสามารถตอบแทนพระองค์ได้ด้วยสิ่งใดหรือ สรรเสริญพระเจ้า ขอให้ทุกสิ่งในตัวข้าพระองค์สาธุการพระองค์ ให้ทุกสิ่งที่หายใจมาอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์และสรรเสริญพระองค์ ให้เสียงอาเมนดังมาจากประชากรของพระองค์อีกครั้ง ให้เราสาธุการพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงสรรเสริญพระเจ้า ในสถานนมัสการของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอันอานุภาพ จงสรรเสริญพระองค์พระกิจการอานุภาพ จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตรจงสรรเสริญ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณข้าวคู่และพิณใหญ่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยรำนาและการเต้นรำ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงชิงจ งค์สรรเสริญ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงชาว จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเล่นออร์แกนและเปียโน จงสรรเสริญพระเจ้าด้วยเล่นกีตาร์ จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด